สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสูตรไหนจะเข้านะครับ ก็มีสูตรใหม่นะครับผมมาให้ดูอีกสองสูตรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกสามคงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกหนึ่งคงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองได้เลขหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ เลขหนึ่ง กับเลขหนึ่ง นะครับผลรางวัลออกหนึ่งสี่ เลขหนึ่งมาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดแรก บางงวดมันก็อาจจะไม่ได้สิบหน่วยนะครับมันอาจจะมาหลักหลักเดียวนะครับอันนี้คือเลขหนึ่งเหมือนกันมาหลักสิบล่างงวดถัดมานะครับทั้งสองสูตร ได้เลขห้าเหมือนกันนะครับผลรางวัลออกห้าแปด เลขห้า เข้าในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง ก็ได้เลขเดียวกันอีกได้เลขสี่ ผลรางวัลออกสี่เจ็ดนะครับเลขสี่ เข้าในสิบล่างอีกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขสองสูตรที่สองได้เลขเก้านะงวดนี้ตัวเลขไม่เหมือนกัน ก็จับคู่ได้นะครับสองเก้าหรือเก้าสองนะครับผลรางวัลออกเก้าสองนะครับเลขสองเข้าในหลักหน่วย เลขเก้า เข้าในหลักสิบล่างออก ออกสลับกัน งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองคำนวณได้เลขเดียวกัน คือได้เลขศูนย์กับเลขศูนย์นะครับผลรางวัลออกแปดศูนย์ ศูนย์นะครับ เข้าที่หลักหน่วยล่าง งวดถัดมานะครับ ก็คำนวณได้เลขเดียวกันอีกได้เลขห้า กับเลขห้า ผลรางวัลออกเบิ้ลนะครับห้าห้างวดนี้ก็เลขห้ามาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับเพราะว่า เลขเบิ้ลนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขสาม ก็ได้ชุดเดียวคือเจ็ดสามหรือสามเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดสามนะครับก็งวดนี้ถือว่าเข้าตรงนะครับ หลักสิบหลักหน่วย ตรงเลยนะครับเจ็ดสาม งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขเก้าได้เลขเดียวกันอีกนะครับ เก้า เก้าชุดเดียวนะครับ รางวัลออกเก้าเก้านะครับออกเบิ้ลนะครับงวดนี้ก็ถือว่าตรงนะครับเพราะว่าออกเลขเดียวกันนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ด สูตรที่สองได้เลขหนึ่ง ก็ได้ชุดเดียวนะครับเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับออกตรงอีกนะครับ งวดนี้ออกตรงนะครับเจ็ดหนึ่ง งวดถัดมาคืองวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขหก สูตรที่สองได้เลขห้า ก็ได้ชุดเดียวหกห้าหรือห้าหก เพราะว่าสูตรไม่ได้ปักหลักว่าตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับเป็นเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ผลรางวัลออกหกห้านะครับงวดนี้ก็ถือว่าเข้าตรงอีกนะครับ เข้าตรงอยู่ประมาณนะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดนะครับเลขเบิ้ลเนี่ยมันก็ถือว่าตรงนะ เก้าสองออกตัวกลับนะครับนอกนั้นก็ ตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับสูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่ครับ ในงวดวัน วันนี้นะครับวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับว่า วิ่งล่างทั้งสองสูตร จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสน บวกกันสองครั้งแปด แปด สิบหก บวกหลักร้อยบนสองครั้งได้เลขศูนย์บวกหน่วยบนได้เลขเก้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกสาม บวกสาม คงที่นะครับ สิบหกนะครับบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดได้สามสิบสาม สามสิบสาม บวกเก้าได้สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกแปด ได้ห้าสิบ ห้าสิบ บวกสิบสี่เป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกสาม หกสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขเดียวนะครับ ได้ตัวเดียวนะครับเลขเจ็ด เป็นตัวเด่นในสูตรที่หนึ่งมาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนเลขแปด บวกหลักหมื่นเลขสี่ บวกหลักสิบบนเลขหนึ่ง บวกหลักสิบล่างเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ดสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด สูตรนี้บวกเลขหนึ่ง บวกเลขหนึ่ง คงที่ แปดบวกสี่สิบสองนะครับบวกหนึ่งสิบสาม สิบสาม บวกหกได้สิบเก้า สิบเก้านะครับ สิบเก้าก็เป็นยี่สิบสาม สามสิบสาม สามสาม สามสี่ สามห้านะครับ สามสิบห้านะครับบวกเจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับได้สี่สิบสาม ได้เลขสาม เป็นตัวเด่น ในสูตรที่สองนะครับ ก็ได้ตัวเลขครบทั้งสองสูตรนะครับ ตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับได้เจ็ดสามหรืออาจจะเป็นสามเจ็ดนะครับ เจ็ดสาม หรือ สามเจ็ด ตัวเลข สวยนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมทำสถิติไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับนี่วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ งวดก่อนก็ทำสถิติไว้ก็หลายสูตรนะครับหลุดหมดนะครับ หลุดนะครับไม่เข้าไม่เข้านะครับ มีสองสูตรนี้หกกับห้า ที่ผ่านด่านซึ่งงวดนี้ก็คือเจ็ด กับสาม นะครับมีเจ็ดกับสาม ถ้าท่านใดชอบเลขนี้ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ก็เก็บข้อมูลแล้วก็เอามาฝากนะครับสำหรับคนที่ชอบเลขเด่นล่างตัวเดียวนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็รอดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็ตรงกันกับเลขไหลวันนี้พอดีนะครับนี่เลขไหลวันนี้ก็ เจ็ดศูนย์นะครับซึ่งจะมีสามเจ็ดตรงนี้ ติดอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับซึ่ง สูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับผมก็เคยลงให้ไปแล้วนะครับ นี่สองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับลงไปให้หลายวันนะครับก็จะมีเจ็ดสามอยู่ นะครับนี่สูตรนี้ อันนี้สองตัวล่างชุดเดียวนะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ตรงกันนะครับอันนี้แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรวิ่งล่างนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรวิ่งล่างนะครับโค้งสุดท้ายวิ่งล่างตัวเดียว ก็จะได้เจ็ดสามเหมือนกัน จะมาหรือไม่มาก็ไปรอดูในช่วงเย็นนะครับเราถึงจะรู้คำตอบตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ